ดูดิใครมาดู ดูดิใครดิไปดูดิลูก
อ๋อยังอยู่ตรงนี้
ดูดิ ดูดิใครมาดูดิโอ้ โอ้ โอ้ดูดิโอ้ยไปดูดิไป เร็วไปดูดิ ไปดูดิ พ่อบ้านดีๆไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นี่ครับคือห่วงบ้านครับไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ครับ ดูดิใครมา ใครมาดูดิ ลองเรียกเขาดิเรียกเขาดิ ไปไหนไปไหนถามดิ ไป ไปดูดิใครมาแม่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  มานี่เร็ว ดูดิใครมาเร็ว ดูดิใครมา ใครมาลูก ใครมาหาเจ้านำโชค ใครมา รู้จักเขาไหมอ่ะ เขาเข้าไปเที่ยวบ้านไหม เขาเข้ามาหาไหม มาป่ะให้เขาเข้ามาป่ะ
มันไปทำอะไรให้คุณ ทำไมคุณถึงไม่ชอบ ทำไมคุณถึงจงเกลียดจง
ไปดูดิเขามาอะไรไปดูดิ ไปไหนละไปดูดิเพื่อนมาละเพื่อนไปไหนละ นี่ครับแมวห่วงบ้านครับไม่ยอมให้ ตัวอื่นเข้ามาใกล้บ้านแล้ว เห็นแล้วก็จะ ขู่เพื่อนให้ไล่เพื่อนออกไปให้ห่างๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมไปดูไหมใครมาไปดูไหม ไปดูดิ ใครมาไปดูดิ เห็นป่ะ ใครมา ใครมาดูดิ เห็นไหมใครมาดูดิ ดูดิ ดูดิ